ดึงดูดเงินทองและความอุดมสมบู
สูดหายใจเข้าลึกๆ และปล่อยลมหายใจออกช้าๆ
รณ์
จินตนาการว่าคุณกำลังอาบอยู่ในแสงสีทองจากจักรวาล
พลังงานของฉันสอดคล้องกับความมั่งคั่งและความเจริญรุ่งเรือง
พลังงานบวก กำลังไหลเข้าสู่ตัวคุณ
เงินทองไหลมาอย่างง่ายดายและต่อเนื่องฉันเปิดใจรับเงินจากทุกช่องทางที่ดีงาม
ความกลัว ความกังวล กำลังละลายหายไป คุณคู่ควรกับความมั่งคั่ง คุณคู่ควรกับความสุข
ฉันคู่ควรกับความมั่งคั่ง
วันนี้ฉันเปิดใจรับโชคลาภจากจักรวาล
และพร้อมรับมันอย่างเต็มใจ ทุกลมหายใจของฉันเต็มไปด้วยพลังแห่งความมั่งคั่งฉันขอบคุณเงินที่เข้ามา
พลังงานแห่งความมั่งคั่งกำลังเคลื่อนเข้ามาหาฉัน ทุกอย่างที่ฉันต้องการ
ในชีวิตฉันยังไม่มีที่สิ้นสุด
กำลังมาหาฉันในเวลาที่สมบูรณ์แบบ
พลังแห่งจักรวาลนำพาโอกาสใหม่ๆมาให้ฉันเสมอ
ฉันรู้สึกขอบคุณล่วงหน้า สำหรับเงินทอง โอกาส และความสุขที่กำลังมา
ฉันมั่นใจ
วันนี้ฉันคือแม่เหล็กแห่งความโชคดี
ฉันศรัทธา ฉันเปิดรับ ความมั่งคั่งไหลเข้ามาในชีวิตฉันอย่างอิสระ
มีหลายคนที่เริ่มจากศูนย์
ฉันปล่อยให้พลังจักรวาลนำพาเพื่อฉัน
แต่เขาเชื่อว่า ในพลังงานจิตใจและการตั้งเจตนา
และไหลมาหาฉันในเวลาที่เหมาะสมและปริมาณที่เพียงพอ
พวกเขาพูดทุกวัน แล้ววันหนึ่ง
ฉันใช้เงินอย่างมีสติสร้างความมั่งคั่ง
โอกาสก็มาถึงโดยไม่คาดคิด
ขึ้นทุกวัน ฉันรู้สึกปลอดภัยและมีความสุขกับความอุดมสมบูรณ์ที่มี
คุณเองก็ทำได้เช่นกัน ขอแค่เชื่อก่อนว่า คุณสมควรได้รับ
ที่มี
แล้วทุกอย่างจะเริ่มเปลี่ยนไปอย่างมหัศจรรย์ จักรวาลกำลังฟังคุณอยู่ อย่ากลัวที่จะขอในสิ่งที่คุณต้องการ ในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ คุณจะเริ่มเห็นสัญญาณ สิ่งเล็กๆที่เปลี่ยนชีวิต รับไว้ด้วยความขอบคุณ และอย่าลืมส่งต่อพลังงานดีๆนี้ต่อไป ถ้าคุณพร้อมรับโชคลาภ พิมพ์ว่า ฉันเปิดใจรับพลังงานแห่งความมั่งคั่ง แล้วดูว่า อะไรจะเกิดขึ้นกับคุณในอีกเจ็ดวันข้างหน้า ขอบคุณสำหรับการติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อรับคลิปใหม่ๆ และพลังงานดีๆ เพราะทุกวันคือโอกาสใหม่ในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณ ขอให้ทุกท่านโชคดีที่พบคลิปนี้ ร่ำรวยมีความสุข สมหวังสมปรารถนาทุกประการ สวัสดีค่ะ
ทุกลมหายใจของฉันเต็มไปด้วยพลังแห่งความมั่งคั่งฉันขอบคุณเงินที่เข้ามาในชีวิตฉันยังไม่มีที่สิ้นสุดพลังแห่งจักรวาลนำพาโอกาสใหม่ๆมาให้ฉันเสมอ ฉันมั่นใจฉันศรัทธาฉันเปิดรับ ความมั่งคั่งไหลเข้ามาในชีวิตฉันอย่างอิสระฉันปล่อยให้พลังจักรวาลทำงานเพื่อฉัน มันไหลมาหาฉันในเวลาที่เหมาะสมและปริมาณที่เพียงพอ